จากภูเก็ตพาไปอีสานกันค่ะ ที่จังหวัดขอนแก่นสงกรานต์ปีนี้ต้องบอกว่าร้านของฝากเนี่ยขายดีสุดในรอบ สาม ปี ถึงแม้ว่าราคาจะแพงขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าตลอดวันนี้ค่ะนักท่องเที่ยวที่เตรียมเดินทางกลับไปทำงานก็ไปซื้อกันไม่ขาดสายเลย โดยเฉพาะของฝากยอดฮิตอย่างไส้กรอกอีสานหมูหยองแล้วก็กุนเชียงค่ะ พาไปที่ร้านเจ๊รัตนะคะ อยู่ริมถนนกลางเมือง ในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ซึ่งที่นี่ก็เป็นร้านขายของฝากชื่อดัง วันนี้เขาบอกว่าลูกค้าล้นหลามเลยค่ะ ทางเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าในช่วง สาม ปีของโควิด สิบเก้า เนี่ยมีนักท่องเที่ยวน้อยมาก ทำให้การค้าขายซบเซาพิษกับสงกรานต์ปีนี้ที่คึกคักมาก จากการเปิดการท่องเที่ยวแบบเต็มรูปแบบ ที่จังหวัดขอนแก่นก็เลยมีนักท่องเที่ยวจากทุกสารทิศไปเล่นน้ำบนถนนข้าวเหนียวกันนับแสนแสนคน แล้ววันนี้ก็มีลูกค้าไปซื้อของฝากกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ เพราะว่าหลายคนต้องเดินทางกลับก่อนเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัด ทางร้านเขาได้เตรียมสินค้าเอาไว้ให้เลือกซื้อกว่า ห้าร้อย ชนิดเลยค่ะ ซึ่งมากกว่าวันปกติที่เตรียมไว้นะคะ สนนราคาก็อยู่ตั้งแต่ สามสิบห้า บาทถึง แปดร้อย บาท และถึงแม้ว่าราคาหมูจะแพง ทำให้สินค้าหลายอย่างปรับตัวสูงขึ้น โดยเฉพาะหมูหยองกุนเชียง แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากหมูแต่ว่าก็ยังขายดี ซึ่งรวมไปถึงไส้กรอกอีสานด้วย เพราะว่าร้านนี้เขาเด็ดจริงๆนะคะ อีกทั้งขนมที่ทำจากถั่วอย่างเช่น ขนมตุ๊บตับ ขนมคอเป็ด แล้วก็ขนมถั่วตัดก็ขายดีเช่นเดียวกันค่ะ